5,000 ลูก ตัวเลขนี้ฟังดูมหาศาลใช่ไหมครับท่ามกลางเสียงพาดหัวข่าวที่โหม่มกระพือไปทั่วโลกว่าสหราชอาณาจักรได้ประกาศส่งมอบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศจำนวน 5,000 ลูกให้กับยูเครน สื่อหลายสำนักต่างพากันประโคมข่าวว่านี่คือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ นี่คือเกราะฟ้าที่จะมาช่วยชีวิตชาวยูเครนให้รอดพ้นจากความหนาวเหน็บในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง และเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นที่ไม่มีวันสั่นคลอนของชาติตะวันตก แต่ในฐานะนักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์ที่เฝ้ามองสมรภูมิเลือดนี้มากว่า 20 ปี ผมขอบอกให้คุณหยุดฟังเสียงเชียร์เหล่านั้น แล้วก้มลงมองความเป็นจริงบนแผนที่ทหารด้วยสายตาที่เย็นชาที่สุดครับคำถามสำคัญที่เราต้องถาม ไม่ใช่ว่าอังกฤษส่งไปเท่าไหร่ แต่คือคำว่าเพื่ออะไร และมันทำอะไรได้บ้าง การส่งขีปนาวุธ 5,000 ลูกนี้ แท้จริงแล้วมันคือโดมเหล็ก ที่จะคุ้มกันประเทศได้ทั้งประเทศอย่างที่เขาบอกจริงหรือมันเป็นเพียงแค่ผ้ากอซชิ้นเล็กๆ ที่พยายามแปะลงบนบาดแผลฉกรรจ์ที่เลือดกำลังไหลทะลักออกมาอย่างบ้าคลั่ง สิ่งที่วิดีโอทั่วไปไม่ได้บอกคุณ คือข้อจำกัดทางฟิสิกส์ที่โหดร้าย พวกเขาไม่ได้บอกคุณว่าอาวุธที่ส่งไปอย่าง Starstreak และ Martlet นั้น แม้จะเป็นเทคโนโลยีชั้นยอด แต่มันมีขีดจำกัดที่น่าตกใจ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับยุทธวิธีใหม่ของรัสเซีย ในคลิปเจาะลึกพิเศษวันนี้ เราจะไม่มานั่งอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ให้คุณฟัง แต่เราจะมาชำแหละกายวิภาคของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ในระดับลึกที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหน เราจะพาคุณไปดูว่าทำไมขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลกอย่าง Starstreak ถึงอาจกลายเป็นง่อยเมื่อเจอกับฝูงโดรนราคาถูก และทำไมการเดิมพันครั้งนี้ของลอนดอน อาจเป็นการเดินตกหลุมพราง สงครามการค้ากำไร ที่มอสโกวางเอาไว้อย่างแยบยลอ เรากำลังจะเอาเพชรไปแลกกับขยะหรือไม่ และท้ายที่สุด ใครจะเป็นฝ่ายหมดลมหายใจก่อนกัน ในเกมความอดทนนี้ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไปสู่ข้อมูลทางเทคนิคและยุทธศาสตร์ เบื้องลึกที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ต่อสงครามครั้งนี้ไปตลอดกาลผมขอเวลาเพียงเสี้ยววินาที ฝากกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็น กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ เพราะความจริงในสนามรบ มักจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่คนส่วนใหญ่มองข้าม ถ้าคุณพร้อมที่จะรับรู้ความจริงที่ปราศจากการปรุงแต่งแล้ว เราไปเปิดกล่องแพนโดราของขีปนาวุธ 5,000 ลูกนี้พร้อมกันครับ นี่คือบทบรรยายสคริปต์สำหรับส่วนที่ 2 การถอดรหัสฮาร์ดแวร์ เมื่อมีดผ่าตัดฆ่าไก่ไม่ได้ Hardware Decoding The Hardware Reality เขียนเป็นภาษาไทยแบบต่อเนื่องสำหรับการลงเสียง Voice Over เน้นข้อมูลเชิงเทคนิคที่ลึกซึ้ง ศัพท์ทหารที่ถูกต้อง และการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนครับ เริ่มบทบรรยายส่วนที่ 2 หากเราจะเข้าใจว่าขีปนาวุธ 5,000 ลูกนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าสนามรบได้จริงหรือไม่ เราต้องกล้าที่จะผ่าตัดดูไส้ในของมันเสียก่อนครับ สิ่งที่สหราชอาณาจักรกำลังส่งไป ไม่ใช่ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลอย่าง Patriot ที่สามารถคุ้มกันเมืองหลวงทั้งเมืองได้ แต่พวกมันจัดอยู่ในหมวดหมู่ที่เรียกว่า SHORAD Short Range Air Defense หรือระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ และส่วนใหญ่มาในรูปแบบ MANPAD หรืออาวุธปล่อยนำวิถีประทับบ่ายยิง พระเอกของงานนี้มี 2 ตัวละครหลักครับ ตัวแรกคือ Starstreak Starstreak เจ้าของฉายา ปีศาจแห่งความเร็ว นี่คือขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วเหนือเสียงระดับมัค3มัคหรือเร็วกว่าเสียง 3 เท่า ความพิเศษของมันที่ทำให้วิศวกรทหารทั่วโลกต้องยกนิ้วให้ คือหัวรบของมันไม่ได้เป็นระเบิดลูกเดียว แต่เมื่อยิงออกไปแล้ว มันจะแยกตัวออกเป็นลูกดอกทังสเตน tungsten dart 3 ดอก พุ่งเข้าหาเป้าหมายพร้อมกันเหมือนกรงเล็บมรณะ มันไม่ได้ทำลายเป้าหมายด้วยแรงระเบิด แต่ทำลายด้วยพลังงานจลน์ Kinetic Energy ที่เจาะทะลุเกราะเหล็กเหมือนกระสุนปืนใหญ่ เจาะกระดาษ ตัวละครที่ 2 คือ Martlet หรือ LMM ซึ่งเป็นรุ่นน้องที่ช้ากว่าด้วยความเร็วประมาณมัค1.5 แต่มีความแม่นยำสูงกว่า และใช้หัวรบระเบิดทำลายแบบดั้งเดิม เหมาะสำหรับการจัดการเป้าหมายที่บินช้าและเล็กอย่างโดรน ฟังดูยอดเยี่ยมใช่ไหมครับ เทคโนโลยีระดับพระกาฬจากอังกฤษ แต่เดี๋ยวก่อนครับ นี่คือจุดที่ความจริงทางฮาร์ดแวร์ Hardware Reality จะกระชากคอเสื้อเรากลับมาสู่โลกความเป็นจริง ข้อจำกัดที่ตายตัวที่สุดของอาวุธทั้งสองชนิดนี้คือ ระยะยิงครับ ทั้ง Starstreak และ Martlet มีระยะทำการหวังผลเพียงแค่ 5-7 กิโลเมตรเท่านั้น ท่านผู้ฟังครับ ในสงครามยุคใหม่ ระยะ 7 กิโลเมตร ถือว่าเป็นการป้องกันจุด Point Defense เท่านั้น มันสามารถป้องกันโรงไฟฟ้า 1 โรง หรือสะพาน 1 แห่งได้ แต่มันไม่สามารถปกป้องพื้นที่ Area Defense ขนาดใหญ่ได้เลย ลองจินตนาการถึงสถานการณ์จริงในฤดูหนาวปี 2025 นะครับ ภัยคุกคามหลักที่รัสเซียใช้ถล่มยูเครน ไม่ใช่เครื่องบินรบที่บินโฉบเข้ามาใกล้ๆให้ยิงเล่นอีกต่อไปแล้ว แต่คือระเบิดร่อนนำวิถีตระกูล FAB ที่ทิ้งจากเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดSu-34 ปัญหาคือเครื่องบินเหล่านั้นปลดระเบิดจากระยะห่างออกไปถึง 50 ถึง 70 กิโลเมตร พวกเขาอยู่นอกระยะยิงของ Starstreak ไปไกลโข เหมือนกับเราถือมีดสั้นพยายามจะวิ่งไล่แทงคนที่มีปืนสไนเปอร์ Starstreak ทำได้แค่นั่งมองเครื่องบินรัสเซียทิ้งระเบิดใส่เมืองอย่างตาปริบๆ โดยไม่สามารถตอบโต้แพลตฟอร์มการยิงได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น หากรัสเซียตัดสินใจใช้ ราชันแห่งการทำลายล้าง อย่างขีปนาวุธข้ามทวีป อิสกันเดอร์ อิสคันเดอร์ หรือขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิก คินซาน คินซาน ที่พุ่งลงมาจากชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ด้วยความเร็วเหนือเสียง อาวุธอย่าง Starstreak และ Martlet ก็แทบจะมีค่าเท่ากับศูนย์ในสมการนี้ เพราะพวกมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้สกัดกั้นวัตถุที่บินเร็วและสูงขนาดนั้น ดังนั้นสรุปในเชิงเทคนิคการส่งขีปนาวุธ 5,000 ลูกนี้ไม่ใช่การสร้างโดมเหล็กหรือเกราะฟ้าที่ไร้เทียมทานอย่างที่วิดีโอต้นฉบับพยายามสื่อ แต่มันคือการส่งตัวอุดรอยรั่วไปเพื่อทำหน้าที่เป็นด่านสุดท้าย last line of defense ในการจัดการกับเป้าหมายที่หลุดรอดเข้ามาในระยะประชิดอย่างโดรนหรือเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น และที่สำคัญ แม้เทคโนโลยีจะเทพแค่ไหน แต่ถ้าคนใช้ไม่มีทักษะระดับเทพ มันก็เป็นได้แค่แท่งเหล็กราคาแพง ซึ่งนี่นำเราไปสู่ปัญหาใหญ่ ข้อต่อไปปัญหาเรื่อง คนที่เทคโนโลยี AI ก็ช่วยไม่ได้ เราไปเจาะลึกกันต่อในส่วนที่ 3 ครับ แต่ในสมรภูมิรบจริงก็มีสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีราคาแพงไม่สามารถซื้อได้ และมักจะเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าจรวดลูกนั้นจะพุ่งชนเป้าหมายหรือพุ่งลงดิน นั่นคือมือของผู้กดปุ่มยิงครับ วิดีโอต้นฉบับอาจทำให้คุณเชื่อว่าแค่ส่งจรวดไป 5,000 ลูก ทหารยูเครน ก็แค่แบกมันขึ้นบ่า เล็ง แล้วเหนี่ยวไก สอยเครื่องบินรัสเซียร่วงได้ง่ายๆ เหมือนในวิดีโอเกม แต่ความจริงนั้นโหดร้ายและซับซ้อนกว่านั้นหลายพันเท่า โดยเฉพาะกับเจ้า Starstreak ตัวนี้ทำไมผมถึงพูดแบบนั้น เพราะ Starstreak เป็นม้าพยศที่ขี่ยากที่สุดในโลกของอาวุธต่อสู้อากาศยานครับ ในขณะที่ขีปนาวุธชื่อดังอย่างสติงเกอร์ของสหรัฐ หรืออีกลาอีกลาของรัสเซีย ใช้ระบบนำวิถีด้วยความร้อนแบบยิงแล้วลืม Fire and Forget คือเมื่อเซ็นเซอร์จับความร้อนจากท่อไอเสียได้ ได้ยินเสียงล็อกเป้า ปี๊บยาวๆ ทหารก็แค่เหนี่ยวไก แล้วจรวดจะวิ่งไปหาเป้าเอง ทหารสามารถก้มหัวหลบเข้าบังเกอร์ได้ทันที แต่ Starstreak ไม่ได้ทำงานแบบนั้นครับ Starstreak ใช้ระบบนำวิถีที่เรียกว่าการเกาะลำแสงเลเซอร์ Laser Beam Riding เมื่อจรวดพุ่งออกจากท่อด้วยความเร็วเหนือเสียง พลยิงจะไม่สามารถละสายตาจากเป้าหมายได้ แม้แต่วินาทีเดียว เขาจะต้องประทับท่อยิงหนักอึ้งไว้บนบ่า และต้องใช้จอยสติ๊กเลี้ยงศูนย์เล็ง ให้เกาะติดอยู่กับเป้าหมายที่กำลังบินผลัดแผลงอยู่บนท้องฟ้าตลอดเวลา จนกว่าหัวรบจะพุ่งชนเป้าหมาย ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ ณ แนวหน้าในฤดู หนาวปี 2025 อุณหภูมิติดลบ 10 องศาเซลเซียส นิ้วมือของคุณแข็งจนแทบไม่มีความรู้สึก เสียงปืนใหญ่ถล่มรอบข้างจนหูอื้อ ท่ามกลางความมืดมิดและแรงกดดันของอะดรีนาลีน คุณเห็นโดรน Shahed บินด้วยความเร็ว 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังดำดิ่งลงมา คุณมีเวลาเพียงไม่กี่วินาทีที่จะต้อง นิ่ง ดุจหินผา ประคองศูนย์เล็ง ให้ทาบสนิทกับเป้าที่เคลื่อนที่เร็วปานสายฟ้า หากมือของคุณสั่นเพียงแค่ 1 มิลลิเมตร หรือคุณสะดุ้งตกใจเสียงระเบิดเพียงนิดเดียว ลำแสงเลเซอร์จะหลุดจากเป้า และจรวดความเร็ว 3 มักจะพุ่งพลาดเป้าหมายไปในพริบตา นี่คือช่องว่างทางทักษะ skill gap ที่น่ากังวลที่สุดครับ การจะสร้างพลยิง Starstreak ที่เชี่ยวชาญระดับนี้ ไม่ใช่แค่การอ่านคู่มือแล้วทำได้ แต่มันต้องผ่านการฝึกในเครื่องจำลอง Simulator นับพันชั่วโมง เพื่อสร้างความจำกล้ามเนื้อ Muscle Memory ที่แม่นยำ แต่ยูเครนในตอนนี้กำลังขาดแคลนกำลังพล ที่มีประสบการณ์ทหารเกณฑ์หน้าใหม่ที่ถูกส่งเข้าสู่แนวหน้า มีเวลาฝึกเพียงน้อยนิด การมอบอาวุธที่ซับซ้อนขนาดนี้ให้กับทหารที่ยังไม่พร้อม อาจทำให้ประสิทธิภาพการสังหารของมันลดลงฮวบฮาบ ส่วน Martlet แม้จะใช้งานง่ายกว่า ด้วยระบบนำวิถีที่หลากหลายกว่า แต่ข้อเสียร้ายแรงของมันคือ ความช้า ครับ ด้วยความเร็วเพียง 1.5 มัคในขณะที่ต้องเลี้ยงศูนย์เล็งเหมือนกัน หมายความว่าพลยิงต้องเปิดเผยตำแหน่งตัวเองให้นานขึ้น เสี่ยงต่อการถูกสวนกลับด้วยปืนกลอากาศหรือโดรนฝ่ายตรงข้าม ดังนั้นเลข 5,000 ที่ดูสวยหรู อาจกลายเป็นเพียงตัวเลขในกระดาษ หากไม่มีมนุษย์ที่มีทักษะระดับเทพคอยควบคุมมัน และที่แย่ไปกว่านั้น แม้เราจะมีคนเก่งและของดี แต่ถ้าศัตรูเล่นเกมที่ขี้โกงด้วยหลักเศรษฐศาสตร์ล่ะ เราจะสู้ไหวไหม เราไปดูกันในส่วนที่ 4 กับดักทางการเงินที่รัสเซียวางไว้ครับ แต่ถึงแม้เราจะมีขีปนาวุธที่เร็วที่สุดในโลก และมีพลยิงระดับพระกาฬที่ไม่มีวันพลาดเป้า ยูเครนก็ยังอาจพ่ายแพ้อยู่ดีในสมรภูมิถัดไป นั่นคือ สมรภูมิแห่งกระเป๋าสตางค์ครับ สิ่งที่วิดีโอต้นฉบับไม่ได้พูดถึง และเป็นสิ่งที่เสนาธิการทหารฝั่ง NATO กำลังกังวลจนนอนไม่หลับ คือ ความไม่สมดุลทางเศรษฐศาสตร์ที่รัสเซียกำลังใช้เป็นอาวุธหลักในการบดขยี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ลองมาดูกลยุทธ์ของรัสเซียกันชัดๆครับ ในฤดูหนาวปี 2025 รัสเซียไม่ได้ส่งโดรน Shahed บินเดี่ยวๆเข้ามาให้ยิงเล่นเหมือนเป้าซ้อมยิงปืนงานวัด แต่พวกเขาใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่าการโจมตีแบบอิ่มตัว saturation attack หรือการปล่อยฝูงโดรน swarm นับสิบหรือนับร้อยลำเข้ามาพร้อมกันในคืนเดียว และในฝูงบินมรณะนั้นไม่ได้มีแค่โดรนติดระเบิดของจริง แต่ปะปนไปด้วย โดรนเป้าลวงที่ทำจากโฟมพลาสติกราคาถูก ติดแค่เลนส์สะท้อนแสงให้เรดาร์เห็น รัสเซียส่งขยะบินได้ เหล่านี้เข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์เดียว คือหล่อเป้าให้ยูเครนยิงสวน ทีนี้เรามาดูสมการแห่งความล่มจมกันครับ โดรน Shahed หนึ่งลำมีราคาต้นทุนประมาณ 20,000 ถึง 30,000 ดอลลาร์ มันทำจากชิ้นส่วนหาง่าย เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์และพลาสติก แต่ขีปนาวุธไฮเทคอย่าง Starstreak หรือ Martlet ที่อังกฤษส่งไป 1 ลูกรวมระบบขับดันและค่าขนส่ง มีราคาพุ่งสูงไปถึง 100,000 ถึง 130,000 ดอลลาร์ คุณเห็นภาพไหมครับ ทุกครั้งที่ทหารยูเครนกดปุ่มยิง Starstreak 1 ลูก เพื่อสอยโดรน Shahed 1 ลำ ยูเครนกำลังขาดทุนทางเศรษฐกิจทันที 5 เท่า และถ้าสิ่งที่ยิงตกเป็นแค่โดรนโฟมเป้าลวง รัสเซียก็แทบจะหัวเราะเยาะ เพราะพวกเขากำลังใช้ขยะราคาหลักร้อยมาแลกกับเพชรราคาหลักแสนของชาติตะวันตก นี่คือสงครามที่รัสเซียชนะได้ โดยไม่ต้องให้โดรนระเบิดใส่เป้าหมายด้วยซ้ำ แค่ทำให้ยูเครนยิงกระสุนจนหมดกระเป๋า ก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่งดงามแล้ว และตัวเลข 5,000 ลูกที่ฟังดูเหมือนเยอะ ลองเอามาหารด้วยความโหดร้ายของสงครามดูสิครับ หากรัสเซียระดมยิงโดรนคืนละ 50 ถึง 100 ลำต่อเนื่องกัน ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาทำ คลังแสงขีปนาวุธ 5,000 ลูกนี้จะระเหยหายไป จนเกลี้ยงคลังภายในเวลาไม่ถึง 2 เดือนเท่านั้น แล้วหลังจากนั้นล่ะ เมื่อกระสุนหมดเกลี้ยง และอังกฤษผลิตเพิ่มไม่ทัน ท้องฟ้าของยูเครนก็จะเปิดโล่งให้กับเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียเข้ามาทำลายล้างได้ตามอำเภอใจ ดังนั้นการส่งมอบครั้งนี้ แม้จะเป็นความช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ แต่ในทางยุทธศาสตร์ระยะยาว มันคือการเดินตกหลุมพราง สงครามความอดทน War of Attrition ที่ปูตินวางเอาไว้ รัสเซียมีโรงงานที่ผลิตโดรนราคาถูกได้วันละนับร้อยลำเหมือนปั๊มขนมครก ในขณะที่ตะวันตกต้องใช้เวลาเป็นเดือนในการผลิตขีปนาวุธที่ซับซ้อน นี่คือการต่อสู้ระหว่างปริมาณราคาถูกกับคุณภาพราคาแพง และในประวัติศาสตร์สงคราม ฝ่ายที่มีปริมาณมหาศาล มักจะเป็นฝ่ายที่ยืนหยัดอยู่เป็นคนสุดท้ายเสมอ แล้วบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร ฤดูหนาวปี 2025 จะเป็นจุดจบหรือจุดเริ่มต้นของความหวังใหม่ เราไปขมวดปมสุดท้ายและทิ้งคำถามสำคัญให้คุณได้ขบคิดกันในส่วนที่ 5 ส่วนสรุปครับ บทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวนี้ เมื่อเรามองผ่านม่านควันของการโฆษณาชวนเชื่อ และพิจารณาจากข้อมูลทางยุทธวิธี และตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์ที่ผมได้กางให้ทุกท่านดูคำตอบนั้นชัดเจนและน่าขมขื่นครับว่า ขีปนาวุธ 5,000 ลูกจากอังกฤษคือความช่วยเหลือที่ล้ำค่า แต่มันเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหาเชิงยุทธวิธี Tactical Solution ไม่ใช่ทางออกเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Solution ที่จะเปลี่ยนผลแพ้ชนะของสงครามได้ มันเปรียบเสมือนยาแก้ปวดชั้นดีที่ช่วยบรรเทาอาการบาดเจ็บ ให้โรงไฟฟ้าบางแห่งยังเดินเครื่องต่อไปได้ ให้แสงสว่างในกรุงเคียฟยังไม่ดับลงในคืนนี้ แต่มันไม่ใช่ยารักษาโรคที่จะหยุดยั้งความบ้าคลั่งของพายุฤดูหนาวที่กำลังถาโถมเข้ามาได้ ตราบใดที่รัสเซียยังคงเดินสายผ่านการผลิตโดรนราคาถูกออกมาได้วันละนับร้อยลำ และตราบใดที่ชาติตะวันตกยังแก้โจทย์เรื่องต้นทุนการทำสงครามไม่ตก ยูเครนก็ยังคงตกอยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกบีบให้เข้าสู่ความมืดมิดถาวร เมื่อกระสุนลูกสุดท้ายถูกยิงออกไป ฤดูหนาวปี 2025 ที่กำลังจะมาถึงนี้ จะถูกจารึกว่าเป็นสงครามแห่งอุตสาหกรรม Industrial War อย่างแท้จริง มันไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างความกล้าหาญของทหารอีกต่อไป แต่มันคือการงัดข้อกันระหว่างพลังการผลิตจำนวนมหาศาลแบบรัสเซีย กับความซับซ้อนทางเทคโนโลยีราคาแพงแบบตะวันตก ฝ่ายหนึ่งเน้นปริมาณที่ถมไม่เต็ม อีกฝ่ายเน้นคุณภาพที่ผลิตไม่ทัน นี่คือสมการที่โหดร้าย ซึ่งผลลัพธ์ของมันจะตัดสินชะตากรรมของชาวยุโรปทั้งทวีป และนี่คือคำถามสำคัญข้อสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณผู้ชมทุกท่าน ซึ่งเป็นกรรมการตัดสินในศึกครั้งนี้ ได้ลองวิเคราะห์และคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันที่ด้านล่างครับ ในสงครามแห่งความอดทน และการค้ากำไรชีวิตครั้งนี้ คุณคิดว่าฝ่ายไหนจะทางแตกและหมดแรงก่อนกัน ระหว่างคลังแสงขีปนาวุธไฮเทคราคาหลักแสนของอังกฤษ หรือโรงงานผลิตโดรนกระป๋อง ราคาหลักหมื่นของรัสเซียคำตอบของคุณอาจจะสะท้อนอนาคตของสงครามครั้งนี้ ได้แม่นยำกว่านักวิเคราะห์คนไหนๆ ผม ชื่อช่อง ชื่อของคุณ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ หากคุณเห็นว่าข้อมูลนี้ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดปุ่มติดตามและสั่นกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะไม่พลาดการเกาะติดสถานการณ์โลกแบบเจาะลึกถึงแก่นในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ